แม่มดน้อย ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข่าวแรกนะคะบ้านปู ติดอันดับ ดี เจ เอส ไอ สิบเอ็ด ปีซ้อน บ้านปู ติดอันดับ ดี เจ เอส ไอ ต่อเนื่องปีที่ สิบเอ็ด สะท้อนถึงความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องของบ้านปูในการดำเนินธุรกิจด้วยความมุ่งมั่นในการส่งมอบพลังงานที่ยั่งยืน และเพื่อตอบสนองความต้องการพลังงานโลกที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข่าวต่อไป พี ซี อี ไม่กระทบ ราคาน้ำมันปาล์มผันผวน พี ซี อี ยันไม่กระทบ ราคาน้ำมันปาล์มในตลาดโลกผันผวน ผลจากสต็อกในประเทศต่ำน้ำท่วมดันราคายืนสูง มั่นใจรายได้ปี หกสิบเจ็ด โตเข้าเป้า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข่าวต่อไป เอส ไอ เอส บี เข้าเป้า เอส ไอ เอส บี มั่นใจรายได้ปี หกสิบเจ็ด โตตามเป้าหมาย เดินหน้าขยายโรงเรียนนานาชาติสาขาใหม่แห่งที่ เจ็ด ในจังหวัดปทุมธานี รองรับจำนวนนักเรียนใหม่ที่เพิ่มขึ้น คาดเปิดให้บริการเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม